ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าอยู่กับใครนะครับผมก็ตามชื่อช่องเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมกับทุนสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมขั้นแรกเทอร์โบ ไป หนึ่งบาทพอนะครับผมเนาะ เช็คหน้า ห้าสิบครั้งเหมือนเดิมเนาะ โอเค เกมนี้ก็คือเกมเอ่อเสืออ้วนนะครับผมหรือว่าเรียกน้องเสือสำหรับน้องเสือก็ได้เนาะหรือจะเรียกว่าเสือโชคลาภก็ได้เนาะเรียกได้หลายอย่างนะครับผมแล้วแต่คนจะตั้งมโนขึ้นมาเองนะครับ ก็มากระสุนห้าสิบสิบเหมือนเดิมเนาะก็เช็คหน้าไปก่อน สองแถวหลุดมาตอนที่ผมใช้มาผมก็คิดว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้าครั้งไหนไม่เข้าก็เออไม่เข้าเสือโดดก็คือไม่เข้าเลยเนาะ มันก็อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยบอกยากอะ ดวงช่วงเวลา อืมแล้วก็เทคนิคการอ่ะเข้าไม้หนึ่งบาทนะครับผม เทคนิคการลงลงเงินอันนี้สำคัญที่สุดละ ผมว่าสำคัญ สำคัญมากๆนะถ้าเกิดว่าแบบเรามี หนึ่งร้อยลงยี่สิบบาทห้ารอบถ้าไม่แตกเลยก็คือหมดเนาะอย่างนั้นเรายื้อเอาคูณสิบดีกว่าเนาะบางทีกำไรเราอาจจะได้มาจาก เข้าคูณสิบด้วยซ้ำแตกเสร็จปุ๊บ มันก็เด้งมาไม่มากหรอกแต่ถ้ามันมากจริงๆมันต้องเข้าคูณสิบถึงจะสามารถกระเถิบต่อได้เนาะพยายามยื้อให้คูณสิบออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ความสำคัญของมัน ห้ารอบสุดท้ายวายมา เมื่อกี้เข้าคูณสิบเองไม่นับนะ โอเคปรับไม้แล้วกัน ดูซิจะโดดไม้นี้หรือเปล่า ไปสิบบาทนะครับผมก็วัดใจเอาเนาะไปสิบรอบนะครับผมทีละสิบรอบ โอเค เข้าวายมานะ ห้ารอบโอเคซองแตกนะครับผม อ่ะส้มตัวเดียวได้มาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ได้มาคูณสิบเลยนะ ไปต่อแล้วกันนะครับผมสิบรอบเลย แปด เจ็ด โอเคส้มมา อ่ะก้อนทองเข้านะครับผมไอ้สิบบาท สองร้อยนะ โอเคได้มาสองร้อยบาท ได้อยู่นะขึ้นมาสามร้อยละ ไม่เข้าคูณสิบก็ก้อนทองอ่ะถึงได้กำไรอ่ะ ไปต่อแล้วกัน ไป ยี่สิบนะ อันนี้ยังอยู่ใน part ที่ให้เสือโดดอยู่นะ โอเคไปทีละสิบรอบเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือเราจะเล่นแค่สองจังหวะจังหวะแรกคือการเก็บบายเนาะปั่นหนึ่งไม้เอ่อไม้หนึ่งบาท โอเคเข้าคูณสิบนะครับผม ก็ยังไปต่อได้นะ เสือมันยังไม่โดดเนาะ เราจะเอาให้มันโดดเฉยๆก็คือต้องวัดดวงว่ามันจะแตกคูณสิบหรือเปล่าก็คืออย่างแรกเลยลงห้าสิบรอบเนาะหนึ่งบาทเก็บไว้เฉยอันที่สองอ่ะเราจะค่อยๆให้เสือโดด โอเคยังไม่โดดนะขอไปต่อแล้วกันนะครับผมไม่อยากลดหนึ่งบาทเนาะเดี๋ยวมันโดดไม้หนึ่งบาทนะไป สี่สิบไปเลย มี หนึ่งพัน ละ สิบรอบนะครับผมอันนี้ยังอยู่ใน ครั้งที่สองอยู่ครั้งแรกเก็บวายครั้งที่สอง เร่งไม้ กะจังหวะเสือโดดอืมเสือมันยังไม่โดดไงมันเข้าคูณสิบอะแต่มันยังไม่โดดอะก็ขอเพิ่มตังค์อีกนิดละกันเผื่อมันจะโดด โอเค ไปต่อสิบรอบแล้วกันนะครับผม คือเราไม่รู้หรอกว่ามันโดดมันจะได้คูณสิบหรือไม่ได้เนาะอย่างน้อยก็ให้มันโดดดีกว่า เผื่อมันจะเข้าคูณสิบ เพราะว่าเข้าคูณสิบมันก็ไม่ได้ยากเนาะถ้าไม่ใช่ตัวที่สูงอะไรขนาดนั้นอะ โอเคส้มมา ขนาดนี้ยังไม่เข้าคูณเอ่อยังไม่โดดนะเนี่ย ไปต่อสิบรอบนะครับผม ขนาดยังไม่โดดยังเข้าคูณสิบโคตรบ่อยแต่ก้อนทองด้วยนะ ไม่แน่ถ้าไม่เข้าคูณสิบอย่างน้อยก็น่าจะมีโอกาสออกก้อนทองอยู่ โอ้โหเหลือห้าร้อยอ่ะเรียบร้อยนะครับผมมาละซอง ได้ประทัดเนาะ ตกสวยอยู่ โอ้โหรอบสองโอ้โหแค่สองรอบสองร้อยโอ้โหได้สองพันมาสักทีนะ แล้วเป็นไม้สี่สิบด้วยนะครับผมโชคดีไปที่เราปรับเพิ่มเนาะถ้าเกิดว่าเราไปวนเก็บไม้หนึ่งบาทใหม่นะห้าสิบรอบน่าจะเข้าไม้หนึ่งบาทอะเออ แต่ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ก็มันโดดอะอย่างน้อยก็รู้ว่าโดดอะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บวายใหม่นะครับผมไป ไม้หนึ่งบาทเลย แค่ห้าสิบรอบเนาะไม่น่าโดดละเพราะเพิ่งโดด แต่ถ้าโดดก็ถือว่าดวงดีนะ อ่ะเรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่โดดเฉยเลยมึงพูดหยกๆออกถุงเหรอเฮ้ยไม่แน่นะถุงคูณสิบเจ็บอยู่นะไม้หนึ่งบาทอะบอกไว้ก่อน โอ้โหอีกตัวเดียว โอ้โหไม่เข้า ถ้าเข้ามาก็น่าจะ น่าจะดีอยู่อะ ขอเก็บใหม่ละกันนะครับผมเนาะเสือโดดละเก็บใบใหม่ห้าสิบรอบละกันนะครับไม้หนึ่งบาทนี่แหละไป ห้าสิบรอบ โอเค สี่หก อ่ะโอเคประทัดออกนะ ไม่โดด ไม่เป็นไร ได้วายอยู่ โอเคก็ทองมาเนาะสิบบาทปะยี่สิบนะยี่สิบบาท โอเคสวยๆถือว่าเปิดสวยอยู่นะ อ่ะไม่โดดนะแค่หลอก จริงๆหลอกเสือแม่งไม่ค่อยลุ้นเหมือนวัวเลยชอบวัวมากกว่าเวลามันหลอกอะ แม่งต้องลุ้นว่าจะเข้าคูณสิบหรือไม่ได้ มันกว่าเยอะ เสือแบบมันแจกซองเลยอะคือมันรู้เลยอะว่าแบบเข้าไม่เข้า สามแต่ว่ามันเล่นเพลินดีนะ มันได้เยอะดีอะ โอเควายมานะ เหลือยี่สิบรอบสุดท้าย อย่าโดดเลย ไปโดดไม้ถัดไปดีกว่าโอ้โหวายมาสี่ตัว เมื่อกี้ถ้ามีส้มอีกตัวหนึ่งนี่คูณสิบไปละ เท่ากับว่ารอบก่อนหน้านี้คูณสิบทั้งสองสามรอบเลยนะใช่ไหมเพราะว่าเสื่อมยังไม่โดดแล้วมันเข้าคูณสิบมาสองสามรอบปะ แล้วรวมกับโดดอีกอะ แม่งโคตรคุ้มอะบอกเลย แต่ก็นานอยู่นะกว่าจะโดดอะ โอเคไป ไม้หนึ่งร้อยละกัน โอเคสิบรอบเนาะ วายมา สองแถวหลุดมานะประทัดกับส้มนะครับผมอ่าสองแถวเป็นส้ม แล้วก็มีสองแถวเมื่อกี้สองแถวแนวตั้งแล้วก็มีหนึ่งแถวแนวนอนเนาะ โอเค มาคูณสิบหมายหนึ่งบาท เอ้ยทุยหนึ่งบาทหนึ่งร้อยเหลืออยู่หนึ่งรอบกำลังจะบอกว่าเหลืออยู่หนึ่งรอบเมื่อกี้ <laughs> หมายหนึ่งบาทเฉยเลยนะโอเค หืม ไปต่อแล้วกันนะครับผมเนาะมา เอ้ยบ้า เดี๋ยว ไปสองร้อยแล้วกัน โอเคสิบรอบเนาะ หลงเมื่อกี้จะไปปรับไม้หนึ่งบาทเก็บบายใหม่เนาะลืมไปเสือมันไม่ได้โดดเนาะมันเข้าคูณสิบ โอเคสามรอบ ฉะนั้นเราก็ฉะนั้น <laughs> ฉะนั้นเราก็ดันขึ้นต่อเลย เนาะไม่ต้องรอโอเคเก็บใหม่อีกครั้งนะครับผมสิบรอบ เอ้ยไม่ใช่เก็บปันใหม่อีกครั้งจนกว่าเสือมันจะโดดเนาะ โอเค เมื่อกี้มันเข้าคูณสิบเอง ไม่ได้โดดเนาะ แต่เราจะเอาเสือโดดคือต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะเข้าหรือไม่เข้าโอเคไหมสองร้อยนะ สี่พันแน่ๆนะครับผม อ่ะได้อะไรอีกอะหยกเหรอ อ๋อได้หยกด้วยก็เลยเป็นห้าพันกับสามร้อยยี่สิบไป สิบรอบ เมื่อกี้แตกสามอย่างเลย ก้อนทองแตกหยกก็อะไรอีกตัวไม่รู้ ถ้ามาแต่ก้อนทองสองร้อยก็น่าจะสี่พัน โอเค ไปต่อแล้วกัน กดผิด สิบรอบนะครับผม โอ้โหวาย ถ้าอันแรกตกมาล่างสุดนะรู้เรื่องเลยเนี่ย ได้หนักกว่าก้อนทองอีกก็บอกเลยโอ้โหวายโคตรเยอะ โอ้ถ้าเมื่อกี้แตกเต็มจอได้คูณสิบเลยนะไอ้เชี่ยแม่งเหลืออยู่ตัวเดียวไม่แตก ไปต่อสิบรอบเนาะ ค่อนข้างยากนะเข้าคูณสิบง่ายนะผมว่ารอบเนี้ยแต่ว่าเสือโดดค่อนข้างยากยากอยู่พอตัวเลย ด้วยเด หรือว่ามันปรับหรือว่าเวลามันไม่ดีวะหรือว่ามันเพิ่งปรับวะอ่ะโอเคก็ทองเข้านะครับผม สี่พัน มันเพิ่งปรับหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไปต่อสี่ร้อยแล้วกัน นะ สิบรอบ ไม่โดดสักที โอเควายมา อืม โดดโคตรยากนะ โอ้โหไปต่อสิบรอบนะโดดยากจัดเลย เจ็ดรอบ หกโอเคถุงเข้า มันไม่โดดแต่มันก็ไม่ได้ร่วงอ่ะคิดออกไหมมันก็แตกของมันอ่ะ มันก็แตกดีอยู่อ่ะ โอเค วายมา โอ้โหไม่โดด ไปต่อ สิบรอบนะครับผม ไม่โดดอ่ะแต่มันแตกพวกหยกพวกถุงทองพวกก้อนทองอะไรเงี้ยมันก็เด้งกลับมาคืนได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งคูณสิบเลยอ่ะอ่ะก็ทองมาโอ้โห สองลาย แปดพันนะครับผม เอ้ยไม่แปดพันหมื่นหก เออ เอาเรื่องจัด โอเคส้มมาอีกนะ เหลือสองรอบสุดท้ายด้วย โดดสักที cancel แล้วกัน เอาแค่เนี้ยพอละ มาคูณสิบ พันสองหมื่นสองพัน รวมกับสองหมื่นหนึ่งพันเป็นสามหมื่นสามพันนะครับผม ใช่ไหม ใช่ ใช่แล้ว โห กว่าจะมาได้ แต่เข้าคูณสิบดีมากนะแต่ เครื่องนี้หน่อยตรงเสือไม่ค่อยโดดเลยว่ะ ก็เดี๋ยวลองดูอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ เผื่อบางทีมันอาจจะเป็นเพราะดวงไม่ดีนะครับผมเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอย่างนี้อีกก็อาจจะปรับสูตรใหม่เนาะ อาจจะปรับแก้ไขเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ารอบถัดไปมันยังใช้ได้ใช้ได้อยู่ก็แสดงว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลามันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเนาะ แบบเหมือนเกมมันกักกักไว้อยู่อะ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะ ถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย